อ่า
ซานต้าเนี่ย
นี่ก็เนี่ย
แพงแพง
โธ่ไม่ต้องห่วงไอ้หนูพี่หลุดแล้ว
แต่ไม่แพงเท่าลุงแซมพี่สองพัน
ไม่ไฟตรงนี้อันเนี้ย
หมวก อเมริกา
ใครไม่มาดูนี่สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
ไม่ใช่ประดับคนฟาร์มของแม่งก็จริงมั้งเนี่ย ฮะอืม
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
ไป ตายวะ
เอ้ยคุณใจเอาได้ครับไปด้วยไปด้วยไป
อันนี้หนูไม่รู้แต่ตอนนี้
กินน้ำน้ำเพิ่มเลือดนี่นุ่น
ตอนนี้หนูกำลังดักคนฟาร์ม
โอเค
อุปกรณ์น้ำส้มกินดา
อุ้ย ไม่ยิงสไนโชว์อะไรนะพี่พูดหน่อยดิ เออเดี๋ยวพี่พูดก่อนมีอะไร ก็โหลดในแอปโทรศัพท์เลยพี่
อืม อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวพี่แบงค์มาค่อยผมก็ยังไม่หัดเล่นบอลลีเลย ยังไม่ได้โหลดเลย นั่นพี่ต้าพี่ต้า มาดักเซิร์ฟพรีเมียมแม่งยังยิงพี่ ดักคนฟาร์ม เออเนี่ยดักคนฟาร์มพรีเมียมเนี่ยแม่ง military มาแล้วเนี่ย
อืมใช้ได้
มันฟาร์มได้ลูกแก้วมาสิบลูก
ยัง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 
เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีร่องรอยคนฟาร์ม
มีแค่นี้
เซิร์ฟนี้ไม่มีร่องรอยคนฟาร์ม
ไม่มีมันโล
อ๋อเอเวโฟเซิร์ฟเถื่อน
บอกแคนเองดิ บอกคิวดิโอ้
เฮ้ยมีคนฟาร์ม
อะไรต้องพึ่งหัวคิวแล้วทุกวันนี้
ผมก็เป็นคนบอกพี่ไปเล่นแหละพี่เก๋
มาเถอะพี่เวลยี่สิบแล้วอีหนูอีกสองเวลพี่ก็มีเองแล้วน่ะ
เฮ้ยมีคนมีคน military เหมือนเดิม จุกูจุกูกูอ่ะ
อะไรนะ อ่า
military อีกแล้วคลาส เอาไงกับมันดีคลาส
<laughs> โดเลย
ตีผมแตกแบบอิ่มตลอดนะ
โอ้ โอ้มีน้ำด้วย
บอกเลย
กินน้ำกินน้ำ
โอ้มีน้ำ กินน้ำไม่ได้ไหมเนี่ย
อุ้ยสี่แม็กโนมาล่าบอส
โอ้อร่อยอร่อย
พ่อแม่มึงตาย
เอาเอาไอ้
น้ำ
มาบอดหาพ่อมึงนี่
ต้องตัก
ไม่เยอะหรอกสองอัน
อ่าโอ้
มามาถามกูว่า
อืม
โอ้ตรงนี้สิน้ำของจริงอ้าว
โอ้ยพ่อแม่มึงตาย น้ำหนักเต็ม
ทำไมมันลอยไปได้วะ
ก็น่า
โอ้ย อันเนี้ย โอ้
เลี้ยงข้าที่คนไหนนุ่นละคนไหนนุ่นเลี้ยงข้าดิ
โอ้ ไม่มี
บอลเพีย
หา
เอาแม่กูหาย
Thank you.
อุ้ยกระเป๋าใหญ่เต็มแล้วพี่ไม่แบบไม่ต้องฟาร์ม
ปั๊ม โอ้โห
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูต้องทำยังไงรถอยากอยากได้รถมาก
ตุบ อืมตุบตุบเฮ้ย
ถามป้า
พ่อมันมาแล้วคุณอิฟ
เฮ้ย
พ่อมันมาแล้ว พี่พี่แบงค์ พี่แบงค์ ผมมาดักคนฟาร์มอยู่ไอ้นอหลาดเซิร์ฟพรีเมียม
ไม่ว่านะมานะมา
ผมอิ่มพี่ ได้ military มาสองใบแล้วมามาแบ่งของช่วยผมหน่อย
โอ้ว่าได้โอ้
เจอกันเซิร์ฟไหนว่ามาเร็ว ของแน่นมาก
มาแล้วมันอีก
อืมออกตีกู
อืม
อ๋อไปดักทุกเซิร์ฟพี่ตะเวนหาไปเรื่อยๆ
แล้วมึงจะรู้ ไปเอง
แม่งอย่างอิ่มพี่ อุ้ยของอย่างบาน อยากได้รถมาก เดี๋ยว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  อยากอยากได้รถมาก
อืมเฮ้ยเราต้องขึ้นไปตรงนั้นสิอุ้ย
ขึ้นพ่อ
การกิน
เอาอะไร
ขึ้นพ่อ
ไม่ใช่แม่
โอ้ย
มันว่าเจอกันหน้าวอน มันก็ถ่ายรูปมันไว้แล้ว มันมีหลักฐานครบว่ามันไม่ได้ปู
โอ้เลือด
ครับ
เอาหมดเลยโอ้
พี่แบงค์ไปดักกับผมไหมเนี่ยพรีเมียม พี่มีตัวนอนหลานไหม
อืม ตุ่มแน่นอน โอ้โห
โอ้แม่งของอย่างเยอะโอ้นี่หมวกสองสาม
บูอุ้ยอู้
มาเจ้าเสียเอียงข่อย
เออ skill อ๋อเออ
อู้
รถเจ้าเสียเอียงข่อย
skill skill สุดท้ายผมไม่ได้ up เลยพี่
อู้
รถเจ้าเสียเอียงข่อย
โอ้โหโอ้
ข่อย
โอ้โอ้
เจ้า
มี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 ตัวความยาว
ไม่
สนไอดีมา
อ๋อ
ไอ้วัดไอ้เหี้ยไอ้
อืมเวลานี้ขึ้นได้แล้วครับ
ไอดีฟีฟ่า
ขึ้นได้แล้ว
เออดีกว่าไม่มีขายพี่เลยดีกว่าไม่ได้ไม่ไม่มีคนซื้อพี่แต่ผม
อ้าว ไม่ได้ วันนี้ หนูทดลอง
เห็นว่าเป็นพี่เป็นน้องไม่ติด wallet เนี่ยอ้าวชิบหาย
ไป ดูความแน่นหนา แน่นหนาโอ้โหผ่านเลย
เอาไปซื้อขนมไปพี่
อ่ะ
เออพี่แบงค์พี่แบงค์
เราที่ได้
ถ้าเรามี เงินใน wallet เนี่ย แล้วเราสั่งบัตรได้เลยไหม
อุ้ย โอ้โหเหล็กมาถึงนี่เลยทีเดียว
แบบว่า
โอ้ my god
มี
อะไรอะ
อ่า แล้วเขาจะโอนหมายเลขมาให้ไหม
โอ้ยเสียงไม่
เออแล้วเขาจะโอนหมายเลขเข้ามาให้ใช่ไหมหมายเลขบัตร แบบว่าไง
เปิดพัดลมทำไม
โอเคครับโอเค
ของน้อยหน่อยเอาไปลงเบิดละ
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาไปเห็นมามาแลกกัน
เดี๋ยวดูซิว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้าง
ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
โอ้โห โอ้ อืมอืม
แล้วถ้าโอนเข้า แล้วถ้าโอนเข้าเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมพี่แบงค์
โอ้
พี่แบงค์ถ้าโอนเข้าถ้าโอนถ้าโอนเข้ามึงตายแล้วนี่ตู้เสียอย่างเยอะกูจะมาหารถอ่ะกูดักแม่งเลยมีคนเดียวในเซิร์ฟกูที่ก่อนของกูเยอะกว่ามึง
ให้พี่ขึ้นเถอะครับ จะ ไป อ๋อ ดูให้ทั่ว
แม่งเลยพีเอ็กแม่งมีแค่สองแบบไม่ต้องฟัง
ดูให้ทั่วดูให้ทั่ว อ่ะ เจอของดี หมดจ้อย
ผมนี่เซียนออดิชั่นพี่
หมดเลย เฮ้ย
เอาบอกตรงๆเลยนะออดิชั่นน่ะแม่ผมก็เล่น
อะไรวะ
เอาแม่งอยู่นอกหลานก็กินเลย
เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรวะ
ต้องไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว
กูว่าแล้ว
แค่กดเนี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
กูว่าแล้ว
ยตุ้มเลย
พี่พี่
แม่งกูเจอตี พี่แม่ผมก็เล่นออดิชั่นแต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้ว
มันต้องมีหลักฐานเฮ้ย เฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะเจออะไรละ
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราออกตี้เพื่อนไม่ต้องกลัวเราออกตี้
ไอ้ยะ ไอ้ยะเราจะมีเสียง
มันลากผีมามันลากผีมาฟาร์มฟาร์มผีอยู่หน้า อ๋อออดิชั่นดู ดูก่อนมันคุ้มไหมสำหรับการโยนระเบิดอ้าวมันออกตี้อ้าวมันมันมันไม่ได้ออกตี้ว่ะ
อ๋อประตูมันล็อก
มันออกจากเกมมันออกจากเกม เมื่อกี้จะหายใจหายแวบเลย
เอาแล้วทำควย
ว่าไม่ได้ออกจากเกมผมว่ามันหลุดเพราะว่ามันไอ้นี่ ตอนแรกมันยิงผีอยู่ดีๆเสียงเสียงค้างเลย
มาช่วยกันมาป้อมเร็ว
เดี๋ยวโดไม่ยิงบอสไปก่อน
อุ้ย
กูไม่เคยไปวัดเลยเออ
มีสตี้ชัวร์ แม่งกล่องไม่เหลือสักกล่อง
ไปวัดเลย
มีเกตทิ้งเตรียมตัวเตรียม
ประตูเปิดไม่ได้วะ
กูดิ้นแหละไอ้ห่า
อี
แม่งแจกแค่บาร์เตอร์แม่งไอ้เหี้ยนั้นให้ไป
อืม อ๋อ
มีกล่องตรงนั้น
อะไร
ไม่เพื่อนไม่เพื่อนใครมันว่าใครก็ไม่รู้จัก แล้วมันก็เขียนว่า เอช บี ดี ครับ
โอเค
เข้าไปแม่งคนเก้าสิบคนอยู่
โอเค
safe zone หมด
จบละ